กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสอง จัดเตรียมฝึกทดสอบการฝึกยิงด้วยกระสุนจริงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื้อหาการฝึกเน้นย้ำความเข้าใจในกฎความปลอดภัยในการใช้อาวุธ และเสริมสร้างทักษะการใช้อาวุธปืนให้เกิดความชำนาญ รวมถึงความคุ้นเคยในการใช้งานจริงเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ปฏิบัติการ อาวุธที่ใช้ในการฝึกประกอบด้วยปืนเล็กสั้น เอ็ม สี่ ปืนพกขนาด เก้า มิลลิเมตร และปืนกลเล็กขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร เอฟ เอ็น Minimi โดยมีครูฝึกจากกองกำกับการ สอง กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เข้าร่วมการควบคุมฝึกอบรมอย่างใกล้ชิดตลอดฝึกกิจกรรมนี้ นับว่าเป็นการยกระดับขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ให้มีความพร้อมทางด้านทักษะ ความปลอดภัย และการตอบสนองต่อภารกิจในพื้นที่ชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน